หลงรักท่าแฝก ท่าแฝกเป็นชื่อของตำบลเล็กๆ ใจกลางวิถีธรรมชาติ และวิถีชุมชนที่สวยงาม สงบสุข ถูกขวางกั้นจากวิถีชุมชนเมือง ด้วยภูเขาสูงและผืนน้ำของอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเดิมตำบลท่าแฝกเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอท่าปลา ที่ผู้คนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนสิริกิติ์ เมื่อมีการสร้างเขื่อน ตำบลท่าแฝกจึงถูกแยกออกจากส่วนใหญ่ของอำเภอท่าปลา โดยมีผืนน้ำเขื่อนสิริกิติ์ขวางกั้นไว้ ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงเขตการปกครอง ตำบลท่าแฝกจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอน้ำปาดในปัจจุบัน จึงเป็นชุมชนเดียวในอำเภอน้ำปาดที่ใช้ภาษาเหนือ หรืออู้กำเมืองเหมือนคนน่านหรือคนท่าปลา เป็นชุมชนที่ยังคงวิถีธรรมชาติ วิถีชุมชนไว้ได้อย่างมีมนต์เสน่ห์ ผู้คนเป็นมิตร อยู่กันอย่างสงบสุข แบบบ้านพี่เรือนน้อง พึ่งพาอาศัยกัน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อเลี้ยงชีพตามวิถีธรรมชาติ ตามฤดูกาล มีอาหารการกินที่หลากหลาย ทั้งปลาในน้ำ พืชผัก ผลไม้ พืชผลทางการเกษตร และอาหารป่าเลิศรส หากท่านกำลังมองหาสถานที่พักผ่อน เพื่อเติมพลังให้ชีวิต ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และวิถีชุมชน ลองมาสัมผัสดูสักครั้ง แล้วคุณจะหลงรักท่าแฝก